ลาพะยะค่ะ
สั่งสอนมัน
ไป ชอบฟังผู้หญิง เมียก็ท้องอยู่ เมียอยู่โรงพยาบาล
นี่ มึงพูดถึงใครอ่ะ
มันแน่สอนมันไง
มันยังไม่มีเมียกันเลย
เอามันไม่มีเมียเหรอ
เออ
และอาว่าใครอะ
ป้าหนูเอง
แน่ ไม่เกี่ยวกับเราสิไม่เกี่ยวกัน
ไป อย่ามาฟ้องไอ้แก้ว ว่าไปหายายแมว
เดี๋ยวจะฟ้องไอ้แก้วว่าไปหายายแมว
ยายแมวไหนเนี่ย
ใครใคร
เนี่ยทุกอย่างไม่ใช่เด็กหรอกมึงคนเดียวเลย
เฮ้ย
มึงเนี่ยตัวเสียมเลย
จัดการเลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง
มึงจัดการให้
ไอ้น้องจัดการมัน
เออ
โอ้โหเป็นไง
เอาเฮ้ย
นี่ปาดคอแล้วปาดคอตัวเอง จ้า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 
โอ้โห สายหน้าด้วย เอา ตะโล่เฮ้ย โอ้โหไอ้ลูกพ่อ นี่ เฮ้ย นี่ไง
พี่แบ๊กยังจ้า
นู่นนู่นฟังเขาก่อนเขาว่าอะไรนู่น
เอาหนูไปแมวไหมคะ
สอนอะไรเรามันพูด
เบลมึงนี่มึงไปนู่นเลย
ไม่มีใครสอนใช่ไหมลูกพูดเองใช่ไหม
สอนเด็ก
มึงอะสอนนะ
มึงอะสอน
เด็กกำลังจำนะนี่นี่
นี่เอาไงดี
ฮะเอ้า
โอ๊ยแววไม่เรียน
เราก็เข้าไปขอโทษเขาดิ
แม่ไม่ได้ทำสิ่ง
ไปขอโทษก่อนไป
ขอโทษเอาไม่เหรอ
เขาถูกไล่ฆ่ามา
ดูสินะ
ใช่เหรอ
ไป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 
แม่ขวัญเสียไปหมดแล้วแก้แค้นแทนแม่ด้วย
หม่อมฉันไม่ยอมแน่เพคะ
จัดการแม่ มาทำแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวส่งให้ลูก
เดี๋ยวคอยดูนะเพคะหม่อมฉันจะด่าด่าให้จับทางกลับวังไม่ได้เลย
ด่าเลยลูก
แม่ใจเย็นนะเพคะ แม่อย่าทำไมคะถือว่าเป็นผู้ชายจะทำอะไรก็ได้คนแผ่นดินเดียวกันนิสัยใจคอคงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
เดี๋ยวส่งลูกไป แม่ ฉันเลี้ยงมา เออมันปิดแม่
แม้พูดไปนี่คงจะไม่เข้าหู
ลูกไปเลี้ยงเอง
คนคนนี้
ไม่ต้องเห็นมือแม่
แม่ดูสิมายิ้มเยาะเย้ยด้วยเสด็จแม่เพคะคนอย่างนี้เนี่ยพูดด้วยดีๆเนี่ยไม่รู้เรื่องจะต้องใช้กำลังเดี๋ยวค่อยดูผมฉันจะตบสั่งสอนสักทีไปเลย
ไปขอโทษเขาแล้ว อ้าว ขอโทษเขาไปสิ
มันใช่
ไปไง
ไม่สอนมัน
ใจร้อน มือพิฆาต
โอ้
ถ้าเยี่ยม
ตอนแรกนึกว่าน้ำเพชร ที่แท้ก็น้ำพริก เผ็ดที่จัด
ป้า
เออ มา
แวว มานี่เลยอะไรเนี่ยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เสด็จแม่เพคะคือว่า
โอ้ ทำหน้าเหมือนไม่ค่อยพอใจ
แม่จ้างมาดู แม่ต้องมา
ไอ้หนูเดี๋ยวป้าเล่นลิเกก่อนลูก
เดี๋ยว
ใจเย็นๆอยู่กับอาก่อนอยู่กับเออ
เออ
เออ
เดี๋ยวติวข้อมูลให้
คนเมื่อกี้เนี่ย เขาพูดไม่ดีเลยเนาะ
อ่าถ้าเกิด
พูดจาไม่ดีเลย
เพื่อนพูดไม่ดีไปพูดเขาไม่ดีเหรอ
กูยังไม่ได้พูดสักคำ
ทำไมพูดดีแล้วเนี่ยไอ้
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยแล้ว
เบลมาอยู่นี่
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรเบลมาอยู่นี่มานี่เลยอะไรเนี่ยฮะไปคุยตั้งนานสองนานฮะบอกจะแก้แค้นแทนแม่แล้วนี่อะไรเนี่ยไปคุยดีกับทำไม
ไปคุยแก้แค้นเลย
มันเป็นศัตรูนะลูกฮะทำไมไม่เชื่อฟังแม่เลยอ่ะแม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ยไอ้พวกศัตรูเลยอย่าไปยอมข้ออ่อนข้อต่อมันฮะนี่ไปถึงมือแม่เอาไหมนี่เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวแม่นะมือพิฆาตของแม่ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวจะตบให้คว่ำเลย
เฮ้ย โอ้ย
โอ๊ย สงสัยไม่ได้กินข้าวอ่ะ
รายการ
ทำไมอ่ะ ไหน กอดนิดกอดหน่อยไม่ได้ไงล่ะ ฮะห่วงเนื้อห่วงตัวหรือไง
ไม่หวง
ไม่ห่วงจริงอ่ะ
จริง
แหม
อย่า
ทำไมล่ะ เอาแล้วมึงยืนอะไรตรงนี้เลยนะให้เบล
ดูดูชอบดู
ไม่ต้องลงไปกองตรงนู้นน่ะ
คุณครับ
เออ
ต้องขอโทษแทนไอ้พวกเพนทีนด้วย มันมาไล่ปั้มคุณเหรอ
ใช่อ่ะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสู้อะไรไม่ได้
จริงๆแล้วผมก็อยากจะโกรธมันหรอกแต่ถ้าผมเป็นมันอะไร
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเพิ่งเจอกันนะเนี่ยคุณ
ครับ
มือไม้คุณเนี่ยมาแตะเนื้อต้องตัวฉันได้ยังไงฮะ
ผมยังไม่ไปแตะคุณเลย
ลูกเขามีพ่อมีแม่นะ
ผมมือมืออยู่กับที่นี่
อยู่กับที่ที่ไหนแล้วเมื่อกี้นั่นยังแตะเนี่ยหัวไหล่ฉันเลย
ผมไม่ได้แตะคุณจริงๆผมยืนคุยกับคุณอยู่
คนคุณน่ะ
ผมไม่มีหรอกนิสัยแบบนั้นน่ะ
สายตาเจ้าชู้แบบเนี้ย
ไม่เคยจะเอ้า
เอ๊ะเน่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 
ไอ้คุย
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม มือข้างไหนได้ตีมือแตก
ผมไม่ได้ทำจริงๆชอบแล้วก็ชอบอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ทำอะไร
คุณชอบฉันก็บอกมาสิ เฮ้ย คุณอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
ต้องล้วงต้องล้วง
อะไรอ่ะ
ข้างนอกก็ได้มึงทำอะไร
ไง
ฮะ
แต่อ่างเขา
เฮ้ย
แทงเขา
เหรอ
เออ
มึงทำไง โดนไหม
โดนดิ
ของใคร
อือ
ของใคร
ไม่รู้ของเขา
ของกู มึงไปไกลเลย
นึกว่ากูนึกว่ากระเทยตอนแรก ไม่ใช่
มึงจำไม่ได้เลยของพี่ของเชื้อไอ้เวรเลย
จำไม่ได้ใครจะไม่เห็นแล้วผมไม่เคยเห็นว่ะ
เอ้ยตายแล้ว
คุณครับ
ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
ไอ้นี่เป็นคน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดิ
บ้าอะไรก็ไม่รู้เราก็เป็นแม่ไม้ด้วย
อะไรอ่ะ
พอจะรู้แล้ว
ว่า
ผู้หญิงคนนี้
ทำไม
ชอบตีกอล์ฟ
รู้ได้ไง
มึงไม่เห็นเงี้ยวงสวิงอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะชอบตีกอล์ฟเหรอครับ
เออ
เออเออ
พอดีเลยผมมีไม้เสียบลูกกอล์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ฉันเขินน่ะ
เล็กๆน่ารัก
เป็นผู้หญิงอะเขาก็เขินอายเป็นธรรมดา นะคุณก็ อืมคุณคะ
ครับ
คุณมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
ผมน่าจะมาธุระมาขอผ่านทางว่าแต่คุณชื่ออะไรเนี่ย
อ่ะ อุ๊ย อยากรู้ชื่อฉันเหรอ
ครับ
จะบอกให้ก็ได้ เดียนเองนอสอ นางสาว แดรม
หืม ชื่ออะไรนะ
เดียนเองนอสอ นางสาว
เออ
ฟังไม่ชัดเหมือนกันว่าต้องถามเด็กหนูหนูเจ้าเมืองนี้อ่ะ
เออ
เจ้าเมืองนี้เขาชื่ออะไรลูก
เด็กยังกลัว
ชื่ออะไรลูก ชื่ออีแหละ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่
ชื่ออะไร
อะไรอ่ะเมื่อกี้พูดอะไร
ให้รางวัลรางวัลเบล
ก็เขาบอกมาแบมแบมแบมจะไปรู้อะไรล่ะ
ไปรับรางวัล
ไม่ใช่
ใช่ไหมลูก
ใช่ที่ไหนล่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่อันนั้นน่ะคนข้างบ้าน
มาด้วยกันหรือเปล่า หัวเราะ
คุณชื่ออะไรนะชัดๆเลย
เดือนแรม
อ๋อ ชื่อเดือนแรม
เดือนละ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 
อืม ผมชื่อ
และคุณน่ะชื่ออะไรอ่ะ
เฉลิมรัตน์เหรอ
ว้าย คุณคะ
ฮะ
ชื่อมันมันยาวไปอ่ะฉันฉันว่าฉันไม่ถนัดเรียกยาวๆอ่ะขอเรียกสั้นๆได้ไหม
เรียกว่าอะไรครับ
หลำ
เอ่อถ้าเหลิมมันยาวไปเรียกข่วยก็ได้ครับข่วย
สั้น
เฮ้ย
เอ้ย
สั้นๆครับ
ไม่ต้องยุ่ง หืม
ผมจะมาขอผ่านทาง
โอ้ย มาขอผ่านทาง
ครับ
เออ ลำพังอ่ะฉันเองเดือนแรมจะตัดสินใจคนเดียวเองมันไม่ได้ขอไปปรึกษา น้องสาวก่อนจะได้มา
เอา
อะไรอ่ะ
ไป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  ไปเดี๋ยวรอ
ลูกลูก
รอใช่ไหม
อ่ะลูกเอ้าเป็นแม่ลูกกันไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่เป็นเป็นพี่น้องกัน
ไอ้นี่บอก แม่ลูก
พี่น้องกันยังโสด
ไอ้นี่บอกอ่ะ
ไม่ใช่ตบปากเท่ายุเลยนะเบล
ไม่ใช่หรอกครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
มึงรู้ได้ไงว่าเขามีลูก
ลูก คนมีลูกเนี่ยท้องจะลายไม่เชื่อกล้าเปิดท้องดูอ่ะ
มันรู้ดี
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามีลูกท้องจะลาย
มีลูกท้องลายจริง
มึงรู้ได้ไง
อุ้ยเมียกูลายแตกยันตูด
มึงเนี่ยเอาเมียมาขาย
จริง
ประจาน
นะมึงเนี่ย
ไม่ได้ขายเรื่องจริงครับคนท้องมันเก่าไง
อีกแล้ว เมียมึงดูไลฟ์สดอยู่
เออ
ฮะ
เดี๋ยวก็โทรหากูดึกๆดื่นๆอีก
ว้า อ่า
เออ
มันรู้ดีสงสัยไปช่วยเมียเกาแล้วมั้ง
ใครจะไปสู้คุณได้ล่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเป็นลูกเป็นเมียไม่ดีหรอกชอบบังคับ
อ่ะ
ที่ผายขนาดแม่มันเองอะไลฟ์สดยังให้แม่มันใส่วิก
ครับอะไร
และยายจิ๋มก็เชื่อใส่แล้วหรอก
ก็แม่กูก็อยากผมยาวมั่งอะเนาะ
อ๋อแม่แม่มันใส่วิกไง
ไม่เอาแล้วบ้าทั้งแม่ทั้งลูก
แม่มันใส่วิกไง
เออ
แล้วแม่มึงอะ
ว่าแต่แม่กูแม่มึงก็ใส่วิก
ทำไมอะ ถึงแม่กูจะใส่วิก
ทำไม
แม่กูก็ไม่มีผมนะ ด่าแม่งแล้วแม่งมาเถียงกูดูดิ
ไอ้นี่ในบากรรม
ไปไปคุยเขา ไปไปคุยก็ได้เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปรึกษาน้องสาวก่อนนะจ๊ะ
ครับครับได้
นั่งรอ
รอตรงนี้นะจ๊ะ
ได้เดี๋ยวรอ
เร็วๆเข้าหลานกูอยากเล่นแล้วใจเย็น
ว่ายังไงไปคะเสร็จแม่แม่
เบล ใจเย็นลูกใจเย็น
ไปคุยมาเรียบร้อยแล้วอุ๊ยตายแล้วดูท่าทางแล้วเขาเป็นคนดีนะลูกนะเขามาขอผ่านทางแม่กะว่าเขาจะให้เขาว่าผ่าน
เดี๋ยว
ไม่นั่น
ทางไปนะลูก
ไม่ดีหรอกไหมคะไอ้คนเมื่อกี้องค์หญิงก็บอกว่าดีเป็นไงล่ะคะโดนไล่ป้ากลับมาโอ้โห
แม่ว่า คุยนานเพลินเลยเขาเป็นดีมากเลยนะ ใส่ก็ดี ให้เขาไป
ใจเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เขาผ่านไปเถอะ
ไปตบกันเองแย่งผู้ชายดู
ดีแล้วดีแล้วฉันเลือกเอง เออ เบลลูกให้เขาผ่านนะลูกนะ แล้วแต่เสด็จแม่จะตัดสินใจเถอะไหมคะ ดีมากน่ารักเชื่อแม่นะลูกนะจะรุ่งนะลูกถ้าให้งั้นให้เขาผ่านทางนะลูกนะ เออเออคุณคะ
ครับ
ไปปรึกษากับน้องสาวมาแล้ว
เขาว่าไง
น้องสาวบอกว่าให้ผ่านทางได้
ผ่านทางได้
ใช่
เอาดีเลยงั้นผ่าน
แต่มีข้อแม้ มึงมองอะไรนั่นจะตบตาแตก มึงชอบกูเหรอ
จะเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลอะไร
เปล่าก็จะเก็บข้อมูลคุยอะไรกันแล้ว
มองตาจะถลนเลยนะมึง
โอ้ไม่ได้ชอบมึงหรอกมึงอย่ามาคิดเลยเน็ตสักวันนึงอะมึงจำไว้นะมึงจะเรียกกูพ่อ
อ้าว
โอ้ยยายจิ๋มใส่วิกแล้วสวย
มึงบ้าปะเนี่ย
นะ
รุ่นนั้นจะไปทำอะไร
ทำอะไรโถยพี่
ก็ดีเหมือนกันจะได้มึงจะได้มาช่วยขายข้าวเหนียว
เออ ดี
เออ คือน้องบอกว่าให้ผ่านทางได้อะ
ผ่านทางได้
แต่มีข้อแม้
ข้อแม้ว่าอะไรครับ
ถ้าผ่านทางก็ต้องผ่านคนไปก่อน
ผ่านคน
ใช่
แล้วผ่านคนไหนอ่ะ
คนนี้
คนไหนนะ
อืมคนนี้
ทำไมรังเกียจผมสองคนอาหลานร่วมผ่านด้วยครับ
เฮ้ย ไปเอาหลานไปอีกแล้ว
ไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวผมขอปรึกษาเพื่อนๆกับน้องๆก่อนผมมากันสี่คนคุณก็มาสี่พอดี
อ่ะ
เหรอคะ
ได้
อ๋อนึกว่าพาลูกพาเมียมาด้วย
ไม่มีไม่มี
ไม่อิสราเอลเวชยันต์นันทชัยผมไสยศาสตร์ครับ
เดี๋ยวผม
ไสยศาสตร์
คุณชื่ออะไรนะ
ไสยศาสตร์
โห
กูอะ
อิสราเอล
เออเดี๋ยวอะไรของมึงเรื่องไหนเนี่ย
ไสยศาสตร์มึงเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวรอก่อนนะ
ชื่อ ชื่อนั่น
เร็วๆเว้ย
มานี่มานี่มานี่นี่
มาปรึกษากัน
ไม่ไหวแล้วตัวเล็กหน้าไม่ไหวแล้ว
มึงกระเฮี้ยนกระหืนลือมาจากไหน
มา
นี่นี่กระเฮียมเลยนู่นนู่นหน้าลอยแล้วนู่น แน่
แบ่งแบ่งแบ่งให้ลงตัว
เอาเลยเลย
เขามาสี่เรามาสี่
แน่นอน
เขามี เอ่อตัวเล็กเนี่ยเขาจะเป็น
ตัวเล็ก
ราชธิดาองค์เล็กสุด
ลาจิดา
เขาจะเป็นชุดเหมือนถุงปุ๋ยอ่ะเขาเรียกว่านางข้าหลวง
เหรอ
ขี้ข้าเขา
เออที่ข้านั่นแหละแล้วส่วนชุดสีน้ำเงินน่ะเป็นลูก
เป็นลูก
ชุดนี้เป็นแม่แบ่งให้ลงตัว
เหรอ
เอาไง
ยังไงอ่ะ
เด็กกับเด็กก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเออส่วนเอเอนางข้าหลวงคนใช้อ่ะ
เออ
คนใช้
จะเป็นของใครไม่ได้
มึงเอาไปเพื่อน
มึงเอาไป
เราเหรอ
เออมึงเอาไป
จะเหลือสองคน
ลูกเพื่อนเคลียร์ไป
ลูกเราเคลียร์
เออ
แล้วแม่
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
ไป ไม่ได้เป็นรายการไม่ถูก
เอาอีกแล้ว ปล่อยให้ตัวเล็กไปก่อนเลยชิมลางไปไปไปลูกจัดการจีบเลยลูก
ปรึกษากันนานจังเลย
จะไปไหมจะไปไหมให้หนึ่งที
เราใช่ไหมล่ะเราสวย
ไปไหมไปไหมให้หนึ่งที
เออเออ
นัดกันมาให้มันนัดกันเออเอา
อ่ะอ่ะเอาไปเล่นกัน
ไปไหมไปไหมให้หนึ่งที
อุ้ย
บอกไป
จะเอาสองที
ไอ้ชอบเบิ้ล
นี่มึงเล่นเองไป
นี่ไปป้าแก้วเขาบอกมา
อ๋อ เอายังไงกัน ให้ให้เข้าได้เอ้า
ไปเคืองใครมา
เร็วเร็วนางถ่านจะหมดแล้ว
ผ่านทางไหมคะพี่เบน
ผ่านทางไหมครับพี่เบน
สะอาดไหมจ๊ะ ไม่สะอาด
กูยังไม่ได้บอกให้มันพูดเลย
สะอาดสิคะ
สะอาดสิคะ สะอาดค่ะ
ดูสิมันคะ
อ๋อ
อ๋อดูดิทาไม่สะ
อ๋อทาข้างล่างไม่สะอาด
ฟังอานะ ไปไหนก็ไปไป แล้วรันรัน
เอ้า
คืออะไรกันเนี่ย
รันผู้กำกับกันแล้วอ่ะ
ขอจูบขอจูบ
ไป ไป
ขอจูบหน่อยเอ้ยจูบหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห เล่นเยอะจังเลยหลานกินแพมเพิร์สตุงแล้ว
ขอจูบได้ไหม ไม่ได้อ่ะพี่ขอหอมได้ไหมไม่ได้อ่ะพี่ขอกอดได้ไหมไม่ได้อ่ะพี่ นะคะ สาวเข้าสาวสาวสีปากที่ไม่ได้ไม่ต้อง
อ่ะพิพาทล้วนจูบหน่อย
รั่ว
ไอ้เราไม่ยอมจบ
เฮ้ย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  ไปไปไปเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว นี่ขนาดไม่ยอมนะเนี่ย
เฮ้ย ใครจุงใครอ่ะ นี่กูเล่นกับอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
กูเล่นกับอะไร
ฝึกไว้ฝึกไว้
เออ นั่นแหละเดี๋ยวนี้อีกหน่อยมึงต้องมานั่งดูเขาแล้ว
ปวดหัว
เอาไอทิศจัดการ
กูเหรอ
เขา
ถึงตาเราแล้ว
ไปไหมไปไหม
เธอ เขาเขาเขาไปกันแล้วอะแล้วเราไม่ไปกันเหรอ
ไป
คุณแน่ใจแล้วนะว่าคุณจะผ่านทางอะ
แน่มาก
คุณพร้อมแล้วเหรอ
พร้อม
พร้อมแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เบล
เออ
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรอะ เป็นไร
มึงถอดทำไม
เป็นไร ไม่ไม่มาถอดเสื้อผ้าอะไรตรงนี้แหละฮะน่าเกลียด
ไอ้สันดาน
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนร้อน ไม่ไหว
ไอ้นี่นี่
ไม่ไหว
พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะ
พร้อมครับ
หวั่นใจ
หวั่นใจว่ะเบล
ว่าคงไม่แคล้ว ต้องโดนแน่แล้วคืนนี้ ไป
ครับไปไปครับไปไปก่อนนะ
หลังเพคะ เสด็จแม่
โชคดีนะ
เดี๋ยวลองตัวนะเพคะ
มือนี้ผู้หญิงจูงผู้ชายหมดเลย
องค์หญิง
ตลก
องค์หญิง องค์หญิงเป็นคะ องค์หญิง
ไปแล้ว ฮะ
โอ้โห ตกใจทั้งตัว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
ขับพาวันชนบ้านไปยุ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนอะ
อะไรอะ
เฮ้ย
ก็มึงร้องอะ ไปยุทธไง
ไม่ ไม่เล่น
ไปยุทธอะ
ไม่เล่นไม่รู้ไม่รู้ไม่ไหว
ไปตัวชนไหนก็ไปบินที่อื่นสิ
ไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่เล่นมุกนี้ไม่ไหว ไม่เอาไม่เอา
หายไปบินที่อื่นก็ไม่ได้นะ
ไม่เอา
ไม่ใช่ไปยุทธจันทร์อังคารพุธศุกร์ไง
แล้วจะ
จ้ะ
แหมตะกุยาวยาว
เจ้าภาพขอเพลงมา
ขอเพลงอะไรอะคะ
อยากจะร้องคู่ด้วย
ร้องคู่
หงฟ้า
อุ้ยได้เลยค่ะ
อยากฟังขอเสียงปรบมือครับ
อุ้ยมีแต่คนอยากฟังนะพี่เขินอะ
เอาให้เต็มที่เลย ทำไมเราเป็นยังไง
หงฟ้าขนลุก
<laughs> เอาโชว์เสียงให้เขาฟังหน่อย
บินไม่ได้ เจ้าบินอ่อนลา
เสียงปรบมือเลยครับ
หรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน
โอ้โห
เจ้าอยู่วงดิน
กราบอะไรแรงขนาดนั้น
ในเลยมาสิเหม็นเลยวะแค่เพียงพรมแด
เหม็นลม
น ปิดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแม่เห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม
ปราสาทเจ็ดสีรู้แต่ดีมีหล่อใจ
เสียงสวรรค์
ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแด
โอ้โห
นแห่งเรา มีแต่ และกำ
สุดยอดเลย
ขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า ลงเป่า เป่าย้อยก้อยจีปัดงีสีปัดเงา
ไปเพลงไหนอะเนี่ย
ลิงชิงวี ลิงชิงเห่า เห่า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 
โอ้ย
เฮ้ย ผมมา
ฟ้าบ้านมีหงเป่าเหรอ
ไปเพลงไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ นี่ร้องแบบปาหนันเลยนะเนี่ย